เดี๋ยวเวทเกตเข้าไปคุมเหมือนเดิม
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องไปเอาตัวนึง
ยูทูบเบอร์กูเพิ่งมาเฮียยังไม่ได้ถ่ายเลย
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาสปริงออกเอาสปริงออกก่อน
500เท่าไหร่นะ
แล้วก็ไม่กูอยากจะรู้ว่ามันช้อย 500
เสียงเหมือนมัน
ได้เนี่ยนะโอ้แรงนะ
เสียง
ไม่กูคุยกับพี่เต้ยเมื่อกี้กะรอบไป7,000แล้วขึ้นมา
รถไม่ลง
เดี๋ยวเอาสปริงออก
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับตูเช่ SPN Code of Speed ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บูธไดโน่เหมือนเดิมครับมาเจอกับ หมู่เลสโซนครับวันนี้เรามาถ่ายกันคันเดิมแต่เพิ่มเติมโบใหม่เซตระบบใหม่จูนใหม่ เอาแรงม้ามากกว่าเดิมเพื่อจะไปงาน Toyota Day กันวันที่ 22 มิถุนายนนี้นะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน ว่าเขาจูนกันได้เท่าไหร่แล้วผมมาช้าวันเนี้ยเลยเสียดายเลยไม่มีตอนต้นๆให้ดูว่ากราฟเก่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพาไปคุยกับไอ้หมูอีกทีหนึ่งโอเคไปดูกันนะครับข้างใน
ไม่ใช่540
torque แม่งโห ถ้าเกาะยางนิ้วแล้วก็ ขาดแน่เอา
มึง เจอ 3S พวกกูแน่ 3S 2 600อ่ะ
3S เขาก็2,000ให้เขาเถอะ
ตอนนี้เหี้ยปีจี๊กจี๊กเลย
เปลี่ยนปิงเหรอบัง
อะไรอ่ะ
เอาตัวนึงเยอะไป
โดนช้าๆใจเย็นๆ
นี่512เห็นปะวะ จูนไป6 ล้านละ ของเก่าวันนั้นนี่ ของเก่านั้น เมื่อวันที่7ผมไม่ได้มา เราก็มาจูนไปแต่มันบูทไม่ขึ้นวันนี้ก็เลยมาแก้ต่อ ก็446 torque 482อันนี้ล่าสุด512 554อันนี้ก็พักเครื่องก่อน พักเครื่องแล้วก็ ถอดสปริงเวสเกต มันเยอะไป เดี๋ยวเรามาชมมันต่อ บางแอร์จุนคนเดิม เหลือเจ้าของรถหน่อย วันนี้มันยังไงมันถึงต้องมาวันนี้ต่อ
มันไม่จบ ยังไม่พอใจ
เอาเท่าไหร่
คนประกอบก็อยากเห็นเครื่องสมบูรณ์พอแล้ว
เครื่องสมบูรณ์มึงนี่ ไอ้นี่ทะลุเหลือเกินนะทะลุกราฟเหมือนกันนะ
คนประกอบก็อยากเห็นให้มันสมบูรณ์จนจบพอแล้ว
แล้วโตต้าเดย์ตั้งเป้าไว้ลงรุ่นไหนบ้างเนี่ย
ลง A เทอร์โบ open ดูก่อนสู้เขาไม่ไหวอะดิ open ไม่รถแรงๆ
เอานะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ อะไรนะ
เดี๋ยวไปวิ่งเล่นดีกว่า
วิ่งเล่นไม่พังกลับบ้านขับรถกลับบ้านได้เป้าหมายสูงสุดของเราแล้ว
ใช่ใช่ ขอว่าขับกลับอ่ะไม่เอาสไลด์กลับอ่ะ
เอาก้มลงไปเยอะก้มลงไป
ไอ้อะไรนะ
ก้มลงไป ก้มลงไปอีก ไอ้จัดยังไม่เก่งเคยจูนเลยไอ้สัตว์ทีนี้เปลี่ยนเกียร์โต้เป็นเกียร์โต้เหมือนเดิมมึงจะยังจะจูนอีกนะ
ก็รอบที่แล้วไม่ได้จูนไง
ไม่ได้จูน
ไปเคลียร์อยู่3 รอบเนี่ยถ่ายแท็ก
เฮ้ยอันนี้เอาสปริงออกเลยใช่ป่ะ
เจอแล้วเขาเขี่ยไปไหนแล้วไม่รู้
กูเข้าใจมันนะกูเข้าใจมันนะเพราะว่ามันทำรถมาเยอะ
สอง ภาษาสองภาษีป่ะ กูเห็นขึ้นไปปุ๊บกูพอแล้วจบ500แน่ๆ
พอทำรถมาเยอะไง
ตั้งแต่เบียร์ลาว
ไม่รู้500 2 คัน
นี่รถคันเดียวเครื่อง
มันอยู่ที่ว่า
ถ้ารวมทั้ง
สิงห์ไหนสิงห์ 101 หรือสิงห์
5E ด้วยเครื่องตัวที่ 6
แต่เมื่อกี้รู้อยู่แล้วแม่ง500แน่ๆ
ยังไม่ได้ล้างแค่4-5 พันกว่าแล้ว ทำเกียร์
ถ้าเกิดใช่ให้วิ่งได้จบ
แล้วไปทำเกียร์หาให้มันวิ่งสนุก
แต่ ถ้ามึงอยากได้ม้าแบบเนี้ยไอ้เครื่อง 5E ไม่ตอบโจทย์หรอก
ไม่มันอยู่ด้วยว่ามันเอากี่ม้าไงก็คุยกับมันบอกว่าประมาณ400ไม่เหนื่อยเฮียยังไงก็หาได้ 400อ่ะ
แต่ถ้าจะเอาทะลุ5เหมือนกูอ่ะขนาดกูโถมของกูยังเหนื่อยเลย
โอ้โห
ไอ้เครื่อง 5E ตัวเก่าเราก็โถมของเยอะฝามันยังอยู่นี่ ฝายังยกเลย
นี่
boost โหมด1อ่ะบาร์1โหมด2อ่ะบาร์5โหมด3ตอนนี้ high boost อ่ะ2บาร์3 490จะเพิ่ม high boost ไหม
ไม่มึงจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ถ้า high boost ประมาณ2บาร์5จะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่ตอนนี้2 บาร์เท่าไหร่
2บาร์3
ถ้า2 บาร์ 5ลองดูสักรัน
เพราะว่าเพิ่ม high ไว้แต่ว่าเต็มที่ผมจะไปใช้แค่โหมด 2
พอเวลา 2 บาร์ 5มันได้เท่าไหร่ก็พอแค่นี้แหละ
แค่นั้นเลย สู้ๆนะ
508 565 2 บาร์ 5ขอไปครับเมื่อกี้2 บาร์ 3 2 บาร์ 3 508 เหี้ย
โบป่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันมาจากข้างหลังเลยมั้งเสียงมันมาจากร่องแรก
แรงกลับป่ะ แรงกลับอ่ะ
ได้แล้วทุกอย่างลงตัวแล้ว
มันนิ่ง
โอเค
จบ เก็บรถได้
KFC เดี๋ยวให้หมูเลี้ยง KFC 2 ชุด
ไม่ยังเหลือเลยนนท์อีกใจเย็น
ไปจุดเตาอะ
ไม่ดังแน่
นี่จบไปหนึ่งยังเหลือเลยนนท์อีกหนึ่ง เลยนนท์เสร็จยังเหลือ NZ อีกหนึ่ง
ใช้เวลา5 ปี
กว่าจะข้าม500แทบจะขายบ้านอยู่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวสอนใต้ ให้มันไอ้นี่หน่อยแล้วมันขึ้นไปนะ โดนเสื่อมร้อนใต้ไม่ได้ service ง่ายๆ
จบไปแล้ว2 บา 3 508 565โอ้ยเหี้ย